สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับครูณัฐพล บัวอุไรหรือครูโจ๊กนะครับวันนี้เราอยู่ที่วิชาเทคโนโลยีเหมือนเดิมเลยหรือวิชาที่เราเรียกว่าการออกแบบและเทคโนโลยีม ห้า ครับวันนี้เราอยู่กันในเรื่องของการออกแบบและวางแผนการทำโครงงาน สำหรับเรื่องนี้นะครับสอดคล้องกับมาตรฐานว สี่จุดหนึ่ง ตัวชี้วัดม ห้า ข้อที่หนึ่งซึ่งระบุไว้ว่าเมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้แล้วนักเรียนจะสามารถประยุกต์ใช้ความรู้และทักษะจากศาสตร์ต่างๆรวมทั้งทรัพยากรในการทำโครงงานเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนางานได้ครับและมีจุดประสงค์การเรียนรู้จำนวนสามข้อก็คือนักเรียนจะสามารถอธิบายแนวทางการออกแบบและวางแผนการทำโครงงานได้ นักเรียนจะสามารถออกแบบและวางแผนการทำโครงงานได้ครับและนักเรียนจะเกิดความตระหนักถึงความสำคัญของการออกแบบและวางแผนในการทำโครงงานนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องของเนื้อหาในวันนี้นะครับเราจะมาทบทวนกันหน่อยว่าจากการเรียนในครั้งที่ผ่านมานักเรียนได้เรียนเรื่องของการรวบรวมข้อมูลและกำหนดขอบเขตของปัญหาไปแล้ว นักเรียนพอจะตอบครูได้ไหมครับว่าการรวบรวมข้อมูลและกำหนดขอบเขตของปัญหาคืออะไรมีความสำคัญอย่างไรครับ ใครจำได้บ้าง การกำหนดขอบเขตของปัญหาคืออะไรหรือการรวบรวมข้อมูลคืออะไรครับมีความสำคัญอย่างไร เป็นการ กำหนดกรอบในการดำเนินงานใช่ไหมครับว่าเราจะศึกษาเรื่องอะไรบ้างจะมีวิธีการในการเก็บข้อมูลอย่างไรมีกรอบของเนื้อหาระยะเวลาหรือตัวแปรอะไรบ้างนั่นก็คือหลักการของการรวบรวมข้อมูลและกำหนดขอบเขตของปัญหามีความสำคัญอย่างไรครับ ก็จะช่วยให้เราศึกษาเอกสารองค์ความรู้หรือดำเนินงานในการแก้ปัญหาโครงงานได้ง่ายและก็ตรงประเด็นนั่นเองนี่ก็คือลักษณะหรือความหมายของการรวบรวมข้อมูลและกำหนดขอบเขตของปัญหาจากที่นักเรียนเรียนไปในครั้งที่ผ่านมานั่นเองคราวนี้ทบทวนอีกหนึ่งข้อครับ นักเรียนควรกำหนดขอบเขตของปัญหาในประเด็นใดบ้างครับ จำได้ไหมเอ่ยถ้าเราจะกำหนดขอบเขตของปัญหาเราจะกำหนดในประเด็นใดบ้างหนึ่งเลย ต้องกำหนดจุดประสงค์ให้ชัดเจน นะว่าเราจะทำการศึกษาเรื่องอะไรผลที่ได้คาดการณ์ว่าจะเป็นอย่างไร มีอะไรอีกครับ มีในเรื่องขององค์ความรู้เนื้อหาข้อมูลที่เราจะต้องไปศึกษาหรือรวบรวมมาใช่ไหมครับว่ามีกรอบในการศึกษาแค่ไหนอย่างไรบ้าง นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของงบประมาณวัสดุอุปกรณ์ระยะเวลานะครับและสุดท้ายนักเรียนก็จะได้เค้าโครงโครงงานใช่ไหม อ่านี่ก็คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปในครั้งที่ผ่านมาและนักเรียนได้ศึกษารวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อนำมาใช้ในการทำโครงงานของตัวเองไปแล้วด้วยจากการทำกิจกรรมในครั้งที่ผ่านมานั่นเอง คราวนี้ในครั้งนี้นะครับ จะเป็นเรื่องอะไร ในครั้งนี้จะเป็นเรื่องอะไรครับถัดจากการรวบรวมข้อมูลและกำหนดขอบเขตของปัญหาแล้วนักเรียนคิดว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ย จะเป็นการทำงานในเรื่องอะไรครับ หรือจะเป็นขั้นตอนอะไรครับ ก็ตามหัวข้อเลยใช่ไหมก็ต้องเป็นเรื่องของการออกแบบและวางแผนการทำโครงงานนั่นเอง เมื่อเราระบุปัญหารวบรวมข้อมูลขั้นตอนต่อไปก็คือออกแบบและวางแผนครับว่าเราจะมีวิธีการในการทำโครงงานอย่างไรนี่ก็คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันในครั้งนี้นั่นเองคราวนี้นักเรียนมาดูภาพภาพนี้ก่อนครับ ภาพภาพนี้คือภาพอะไรครับ คือภาพอะไรเอ่ย อ่าถูกต้องครับก็คือภาพ การออกแบบสร้างบ้านซึ่งเป็นภาพร่างนั่นเอง อ่าเป็นภาพร่างเป็นภาพสเก็ตใช่ไหมนะครับเป็นภาพสเก็ตของบ้านที่เรากำลังจะสร้างนั่นเองคราวนี้คำถาม การสร้างบ้าน ไม่ออกแบบได้ไหมครับ ใครว่าได้ยกมือครับ อ่าใครว่าไม่ได้บ้าง อ่ะก็มีทั้งสองคำตอบเนอะ อาจจะไม่ต้องออกแบบก็ได้ นะแต่เราลองคิดดูว่าถ้าเราไม่ออกแบบเนี่ยจะเกิดปัญหาอะไรบ้าง นะหรือถ้าเราออกแบบเป็นภาพร่างขึ้นมานะเป็นภาพสเก็ตเป็นอัตราส่วนมาตราส่วนต่างๆหรือวัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการสร้างบ้านนักเรียนคิดว่าจะมีข้อดีอย่างไร นะ ก็จะเห็นว่าการสร้างบ้านเนี่ยอาจจะไม่ออกแบบก็ได้นะแต่อาจจะมีปัญหาหรือถ้าออกแบบก็จะมีความสะดวกสบายหรือมีประโยชน์อย่างไรคราวนี้นักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใด เราจึงต้องมีการออกแบบก่อนการสร้างจริงครับ นะสมมุตินักเรียนจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่ง นะถ้าเราออกแบบก่อนเนี่ยเราคิดว่าเพราะอะไรล่ะ เราถึงต้องออกแบบก่อนก่อนที่เราจะไปสร้างบ้านจริงๆเพราะอะไรครับ เพราะเราจะเห็นโครงร่างของบ้าน เราจะเห็นแนวทางที่ชัดเจน เราจะรู้ว่าห้องไหนคืออะไรนะเราจะต้องรู้ว่า วัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมเนี่ยมีอะไรบ้าง และเราจะวางแผนในการสร้างบ้านในงบประมาณที่เรากำหนดไว้ได้อย่างเหมาะสมใช่ไหมครับ นี่คือประโยชน์ของการออกแบบ นะดังนั้นการสร้างบ้านที่ดีก็ควรที่จะออกแบบก่อนนั่นเอง นะคราวนี้ต่อไปนักเรียนคิดว่าการออกแบบ หากเราไม่วาดเนี่ยนะไม่วาดด้วยมือ เราสามารถใช้อะไรมาช่วยได้ครับ ในยุคนี้แล้วง่ายๆเลยเนอะเราก็สามารถใช้คอมพิวเตอร์หรือใช้แอปพลิเคชันใช้ซอฟต์แวร์จากคอมพิวเตอร์เนี่ยมาช่วยในการออกแบบได้ ดังนั้นนักเรียนเห็นประโยชน์ไหมครับว่าการที่เราออกแบบก่อนที่เราจะไปสร้างบ้านจริงๆมีประโยชน์อย่างไร จะทำให้เราได้บ้านตามที่เราต้องการ จะทำให้เราได้บ้านได้ องค์ประกอบในบ้าน และก็จัดสรรในเรื่องของงบประมาณได้อย่างลงตัวใช่ไหมครับนี่คือประโยชน์ของการออกแบบดังนั้นในการทำโครงงานก็เช่นเดียวกัน ถ้านักเรียน ออกแบบและวางแผนในการทำโครงงานไว้อย่างดี นักเรียนก็จะมี โครงงานที่ประสบความสำเร็จได้โครงงานที่มีประสิทธิภาพภายใต้ข้อจำกัดที่นักเรียนมีอยู่ครับนี่ก็คือประโยชน์หรือความสำคัญของการออกแบบและวางแผนการทำโครงงานนั่นเอง นักเรียนจะเห็นว่าถ้าเราจะสร้างบ้านเราก็ต้องมีภาพสเก็ตของบ้านใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นการทำโครงงานล่ะนักเรียนคิดว่าจะมีองค์ประกอบของการออกแบบและวางแผนในการทำโครงงานอย่างไรบ้างครับ เออถ้าเป็นการทำโครงงานเราจะมีหัวข้อที่เราจะต้องออกแบบหรือวางแผนอย่างไรบ้างเพื่อให้การทำโครงงานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ นักเรียนลองนึกไว้ในใจเนอะและลองมาดูซิว่าจะตรงกับที่ครูนำเสนอต่อไปนี้หรือไม่ อย่างแรกเลยนะครับเมื่อเราต้องการออกแบบและวางแผนการทำโครงงานถัดจากที่เราเนี่ยรวบรวมข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ขั้นแรกเราก็ต้องทำการกำหนดลำดับขั้นตอนในการทำงานให้ชัดเจนก่อน นี่คือการวางแผนในการทำโครงงานขั้นแรกเลยนะครับกำหนดลำดับขั้นตอนในการทำงานให้ชัดเจน นะว่าในการทำโครงงานนี้เนี่ยเราจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เมื่อเรากำหนดลำดับขั้นตอนในการทำงานไว้แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ กำหนดหน้าที่รับผิดชอบด้วยเพราะตอนนี้เราทำโครงงานเนี่ยเราทำเป็น กิจกรรมกลุ่มใช่ไหมครับเป็นโครงงานที่เราทำเป็นทีมดังนั้นทุกคนในทีมควรจะมีส่วนร่วมในการทำโครงงานนี้ก็กำหนดหน้าที่รับผิดชอบว่าใครจะทำเรื่องอะไร นะใครจะเป็นคนเตรียมเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ใครจะเป็นคนเรื่องของทำเรื่องของเอกสารใครจะมีหน้าที่เรื่องของการเขียนโปรแกรมเนอะถ้า เป็นโครงงานที่มีการทำโปรแกรมใครมีหน้าที่เรื่องของการออกแบบดีไซน์ระบบแบบนี้เป็นต้นเนอะ เมื่อเรากำหนดหน้าที่รับผิดชอบแล้วขั้นตอนต่อไปครับ กำหนดทรัพยากรที่ต้องใช้ด้วย นะเราจะใช้ทรัพยากรอะไรบ้างวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างก็ต้องเตรียมเนอะให้พร้อมนะภายใต้ข้อจำกัดของเรา และที่สำคัญโครงงานของเราเนี่ยไม่ได้ทำแบบมีระยะเวลาไม่จำกัดนะครับนะเราต้องทำให้เสร็จสิ้นภายในกรอบการดำเนินงานอย่างเช่นถ้าเป็นวิชานี้นักเรียนก็ต้องทำให้เสร็จสิ้นภายในภาคเรียนนี้ใช่ไหมครับนะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวนักเรียนไม่มีคะแนนเนอะดังนั้นเราก็ต้องกำหนดเวลาในการดำเนินงานด้วย นะว่าโครงงานของเราเนี่ยในขั้นที่หนึ่งทำสัปดาห์ไหนถึงสัปดาห์ไหน นะจนกระทั่งถึงขั้นสุดท้ายต้องเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดครับ และนี่ก็คือตัวอย่างตารางที่เป็นการออกแบบ นะเรื่องของขั้นตอนการทำงานผู้รับผิดชอบทรัพยากรที่ใช้ระยะเวลาในการทำงานและถ้ามีปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร เป็นการกำหนดกรอบการดำเนินงานคร่าวๆให้ทุกคนสามารถปฏิบัติตามได้และรู้หน้าที่ของตนเอง คราวนี้ถ้านักเรียนอยากจะทำโครงงานให้สำเร็จ และก็ทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน เราจะมีตารางดังต่อไปนี้ครับ ตารางต่อไปนี้นักเรียนคุ้นๆไหมครับ อ่ะมันชื่อว่าตารางอะไรเอ่ย ตารางอะไรครับอ่ะตารางการดำเนินงานหรือเราเรียกว่าแกนชาร์ตนั่นเอง เป็นตารางที่ระบุว่า ขั้นตอนการปฏิบัติงานของเราเนี่ยตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งถึงขั้นสุดท้ายเนี่ยมีอะไรบ้าง นะแต่ละขั้นใครเป็นผู้รับผิดชอบ และในแต่ละขั้นมีระยะเวลาในการทำงานเนี่ยกี่วันหรือช่วงไหนถึงช่วงไหน ตารางนี้จะเป็นตารางที่ช่วยให้นักเรียนเนี่ย สามารถทำโครงงานได้ประสบความสำเร็จครับ อย่างเช่นขั้นแรกขั้นระบุปัญหานักเรียนจะใช้เวลากี่วันในการระบุปัญหาให้ชัดเจน ขั้นที่สองเป็นขั้นของการรวบรวมข้อมูลนักเรียนจะใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลกี่วัน ขั้นวางแผนจะใช้กี่วันขั้นดำเนินงานจะใช้กี่วันขั้นสรุปนำเสนอจะใช้กี่วัน นะ กรอบนี้ตารางนี้หรือตารางที่เรียกว่าแกนชาร์ตนี้จะช่วยให้นักเรียนทำงานได้ประสบความสำเร็จครับ นะนี่คือแกนชาร์ตและต้องมีเลยมีในบทไหนครับ บทที่บทที่สามของรายงานโครงงานเนอะต้องทำแน่ๆแหละอันนี้และวันนี้นักเรียนจะได้ทำอันนี้ด้วยนะดังนั้นขอให้นักเรียนศึกษาให้ดีและก็ลองคิดไว้ในใจเนอะว่าโครงงานของเราจะออกแบบอย่างไรดี คราวนี้ในส่วนต่อไปครับครูมีคำถามที่จะให้นักเรียนมาร่วมกันคิดวิเคราะห์ นะครับนักเรียนคิดว่าการออกแบบและวางแผนการทำโครงงานเนี่ย จะทำเพื่อสิ่งใด อ่าครูเล่าไปหลายรอบแล้วอธิบายไปหลายรอบแล้วมันก็คือความสำคัญของการออกแบบและวางแผนในการทำโครงงานนั่นเองนักเรียนคิดว่าการออกแบบและวางแผนการทำโครงงานเราจะทำเพื่อสิ่งใดครับ เพื่อให้ โครงงานเราสามารถดำเนินงานไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและประสบความสำเร็จใช่ไหมครับนี่ก็คือเป้าหมายของการออกแบบและวางแผนในการทำโครงงานนั่นเองทำให้เรามีแบบแผนในการดำเนินกิจกรรมตามขั้นตอนการทำโครงงานของเราครับ เมื่อนักเรียนเห็นภาพตรงนี้แล้ว นักเรียนเข้าใจแล้วว่าการออกแบบและวางแผนมีความสำคัญอย่างไร เรามาสรุปความรู้กันหน่อยว่า องค์ความรู้เรื่องของการออกแบบและวางแผนการทำโครงงานคืออะไรครับ เก่งมากก็คือการวางแผนขั้นตอนการดำเนินงานของเราให้อย่าง มีลำดับเป็นขั้นเป็นตอนนะมีผู้รับผิดชอบ มีตารางเวลากำหนดไว้อย่างชัดเจนใช่ไหมครับ มีความสำคัญอย่างไรครับในขั้นตอนนี้ ทำให้โครงงานเราดำเนินงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและ ได้โครงงานตามเป้าหมายที่เราต้องการครับ เราสามารถออกแบบและวางแผนการทำโครงงาน ได้อย่างไรครับ ใช้ตารางอะไรไหนบอกอีกครั้งหนึ่งสิใช้ตารางอะไรครับ ตารางแผนการดำเนินงานหรือเรียกว่า เรียกว่าแกนชาร์ตนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวทุกคนจะได้ไปทำในกิจกรรมต่อไปนี้ครับ กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่าออกแบบและวางแผนการทำโครงงานครับ เป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากการทำกิจกรรมกลุ่มในครั้งที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยทำโครงงานได้ประสบความสำเร็จ โดยกิจกรรมนี้เราจะเข้ากลุ่มเดิมของตนเอง นะ กลุ่มของเราเองอยู่กับใครก็ไปเข้ากับคนนั้นเลยเนอะนะครับ เราจะทำโครงงานต่อเนื่อง ดังนั้นตอนนี้ถ้านักเรียนเรียนออนไลน์อยู่ นักเรียนอาจจะเข้าผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ อาจจะแบ่งกลุ่มตามเครื่องมือที่เราใช้อยู่นะครับ อย่างเช่นถ้าใช้ Zoom ก็สามารถแบ่งกลุ่มย่อยได้ ถ้าใช้เครื่องมืออื่นๆ อย่างเช่น Discord หรือ ไลน์ ก็สามารถเข้ากลุ่มย่อยของตนเองได้ นะครับ หรือถ้าเรียนออนไซต์นักเรียนก็แบ่งกลุ่ม นั่งตามกลุ่มตามสมาชิกของตนเองเลย เหมือนกับครั้งที่ผ่านมานะครับ และ ให้แต่ละกลุ่มทบทวนหัวข้อโครงงานของตนเอง ทบทวน รายละเอียดข้อมูลที่เราได้รวบรวมในครั้งที่ผ่านมานะครับ เมื่อนักเรียนทบทวนแล้ว ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มออกแบบและวางแผนการทำโครงงานลงใน Google เอกสารหรือ Google Doc ครับ จะเห็นว่าครูให้ทำลงใน Google Doc อีกแล้วใช่ไหม เพราะอะไรครับ เพราะเมื่อทำโครงงานเสร็จ นักเรียนก็จะมีรายงานโครงงานส่งได้ทันทีเลย ดังนั้นตอนนี้ให้แต่ละกลุ่มเนี่ยออกแบบและวางแผนการทำโครงงาน ตามรายละเอียดที่เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ลงใน Google เอกสารนะครับ ใครทำออนไลน์อยู่ ก็แชร์ไฟล์ร่วมกันแล้วก็ช่วยกันพิมพ์ช่วยกันทำได้เลย ส่วนถ้านักเรียนเรียนออนไซต์อยู่ ก็ให้นักเรียนเข้ากลุ่มแล้วก็พิมพ์ใน Google Doc Google เอกสารเช่นเดียวกันครับ งานจะได้เสร็จอย่างรวดเร็ว เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมานำเสนอกันว่าแต่ละกลุ่มแต่ละทีม มีวิธีการออกแบบและวางแผนการทำโครงงานอย่างไรบ้าง ในกิจกรรมนี้ครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับทำกิจกรรมเป็นเวลา สิบห้า นาทีนะครับอ่ะเริ่มได้เลยครับ อ่าตอนนี้ก็ครบ สิบห้า นาทีแล้ว แต่ละกลุ่มทำเสร็จไหมครับ ออกแบบและวางแผนการทำโครงงานเสร็จไหมครับ อย่างน้อยๆ เราน่าจะได้ตารางแกนชาร์ตแล้วเนอะว่าแต่ละขั้นตอนมีใครเป็นผู้รับผิดชอบ มีระยะเวลาในการทำงานกี่วันหรือกี่สัปดาห์ นะถ้าทุกกลุ่มทำเสร็จแล้ว ครูจะขอให้แต่ละกลุ่มเนี่ยออกมานำเสนอผลการออกแบบและวางแผนการทำโครงงานกลุ่มละสามนาที นะถ้าเพื่อนๆ คนใดมีข้อคำถามมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเพื่อนได้เลยนะครับ หรือจะให้คำแนะนำก็ได้เนอะอย่างเช่น เอ๊ะ ขั้นตอนนี้มันสลับกันอยู่นะนะทำอันนี้เสร็จควรจะทำอันนี้ต่อหรือมีข้อเสนอแนะอย่างไรก็แนะนำเพื่อนๆของเราได้นะครับอตอนนี้เดี๋ยวให้แต่ละกลุ่มเริ่มนำเสนอได้เลยครับ ทุกกลุ่มนำเสนอเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยเนอะ เราคงได้เห็นแนวทางการออกแบบและก็วางแผนการทำโครงงานของเพื่อนๆแล้ว แต่ละกลุ่มแต่ละทีมก็มีวิธีการในการวางแผนแตกต่างกันไป แต่ก็จะเห็นว่าจะมีลำดับขั้นตอนที่คล้ายๆกัน เริ่มตั้งแต่อะไรครับ ระบุประเด็นปัญหา รวบรวมข้อมูลใช่ไหม วางแผน แล้วก็ดำเนินงาน แล้วก็สรุปผลใช่ไหมครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกัน และแน่นอน การดำเนินงานของแต่ละกลุ่มจะต้องเสร็จสิ้นพร้อมๆกันก็คือ ภายในภาคเรียนนี้ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปความคิดรวบยอดของการออกแบบและวางแผนการทำโครงงานกันหน่อยนะครับ ในขั้นตอนนี้ จะเป็นขั้นตอนที่ช่วยให้การดำเนินงานโครงงานของเราเนี่ย มีความเป็นขั้นเป็นตอน มีความเป็นระบบ และที่สำคัญมีหลักฐานการทำงานอย่างชัดเจนทำให้โครงงานของเราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือ และจะส่งผลให้โครงงานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นไปตามแผนที่วางไว้ นี่ก็คือ ลักษณะหรือความสำคัญของการออกแบบและวางแผนการทำโครงงานครับ ดังนั้นจากการเรียนในครั้งนี้ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยประเมินคุณค่าความรู้ที่ได้จากการเรียนครับ ในเรื่องของการออกแบบและวางแผนการทำโครงงาน นักเรียนพอจะบอกได้ไหมครับว่าวันนี้ นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องอะไรครับ เรื่องของ การออกแบบและวางแผนการทำโครงงาน ซึ่งนักเรียนสามารถออกแบบในรูปแบบของอะไรครับ ตารางที่ชื่อว่า แกนชาร์ตนั่นเอง คราวนี้ถ้านักเรียนตอบในเรื่องขององค์ความรู้ได้แล้ว ครูอยากให้นักเรียนประเมินตนเองว่า วันนี้เรามีส่วนร่วมกับการทำกิจกรรมกลุ่มมากน้อยเพียงใด ลองประเมินเพื่อนๆดูนะครับว่าเพื่อนๆของเรามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกลุ่มมากน้อยเพียงใด ประเมินไว้ในใจเนอะและอยากให้นักเรียนลองตอบดูซิว่า ความรู้ในวันนี้มีประโยชน์ ต่อตนเอง ต่อครอบครัวหรือต่อการทำงานในอนาคตของเราอย่างไรบ้างครับ แน่นอนครับ ในเรื่องของการออกแบบและวางแผนการทำโครงงาน ไม่ได้มีประโยชน์แค่การทำโครงงานใช่ไหม มีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตไหมครับ มีเนอะ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น การสร้างบ้านตามตัวอย่างที่นักเรียนวิเคราะห์ก่อนหน้านี้ หรือการแก้ปัญหาอื่นๆ นักเรียนก็สามารถใช้หลักการนี้ในการนำไปออกแบบและก็วางแผนการแก้ปัญหาได้เช่นเดียวกันครับ นี่ก็คือความรู้ที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในครั้งนี้ และนำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ